When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
มาดูตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้นะคะบอกโทรทัศน์สีเครื่องหนึ่งมีอัตราความกว้างต่อความยาวเป็น7 ต่อ 8และความสูงโทษและความยาวต่อความสูงเป็น10 ต่อ 3นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเราไม่เขียนหน่วยเห็นไหมเพราะมันเป็นหน่วยเดียวกันจงเขียนอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวต่อความสูง มาดูเลยอัตราส่วนแรกอะไรต่ออะไรคะกว้างต่อยาว กว้างต่อยาวเป็น7 ต่อ 8อัตราส่วนที่2ยาวต่อสูงเป็น10 ต่อ 3จากโจทย์นักเรียนสังเกตว่าอย่างไง อะไรที่มันมีทั้งสองอัตราส่วน ความอะไรคะ ความยาวนะคะอัตราส่วนแรกเห็นไหมคะกว้างต่อยาวอัตราส่วนที่2ยาวต่อสูงสองอัตราส่วนเนี่ยมีความยาวทั้งสองอัตราส่วนแต่ความยาวของอัตราส่วนแรกคือเท่าไหร่คะ8ความยาวของอัตราส่วนที่2คือ10นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำยังไง ทำอัตราส่วนของความยาวให้มันทำไมกันก่อนเท่ากันจะทำให้เท่ากันเราก็ทำโดยวิธีการ เอาไปหาคอรนอ ลองหาสิคะ8กับ10หาคอรนอได้เท่าไหร่ ได้ยัง ให้หาคอรนอค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ40นะคะ คอรนอของ8กับ10ก็คือ40แสดงว่าเราจะทำ8นะคะซึ่งเป็น ความยาวนะคะให้เป็นเท่าไหร่คะจาก8ให้เป็น40ก็ทำไงถึงจะเป็น40นำ5มาคูณนำ5มาคูณ8ได้40ก็ต้องนำ5ไปคูณอะไรด้วยนะคะคูณ7คูณจำนวนหลังก็ต้องคูณจำนวนแรก นะคะต่อไป 10เป็นความยาวเราจะทำให้มันเป็นเท่าไหร่เหมือนกัน40เอาอะไรคูณคะ4เอา4มาคูณ10ก็ต้อง4ไปคูณ3คูณจำนวนแรกก็ต้องคูณจำนวนหลังเราก็จะได้แล้วใช่ไหมคะอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวต่อความสูงก็เป็น เมื่อกี้อะไรคูณ ลืมแล้ว อะไรคูณ50เมื่อกี้คูณให้มันเป็น40เพราะนั้นก็จะได้35ต่อ40ต่อ เมื่อกี้อะไรคูณเห็นไหมลืมนักเรียนเนี่ยความจำต่อ12ความจำสั้นนะแป๊บเดียวลืมแล้วยังไม่เปลี่ยนสไลด์เลยอ้าว เราวิเคราะห์แล้วพอวิเคราะห์แล้วก็ทำไมคะทำก่อนอื่นต้องวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยก่อนแล้วก็ดำเนินการก็ทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนไปเลยค่ะอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น อันแรกคือ7ต่อ8นะคะเรามาทำก่อนเราต้องการเราไปหาแล้วว่าคอรนอคือ40เราทำต้องการทำ8ให้เป็น40แล้วก็เอา5มาคูณเห็นไหมคะ5คูณจำนวนหลังก็คูณจำนวนแรกของอัตราส่วนก็จะได้อัตราส่วนใหม่35ต่อ40ต่อไปความยาวต่อความสูงนะคะ คือ10ต่อ3ก็ทำความยาวให้มันเท่ากับ40ก็เอา4มาคูณคูณจำนวนแรกแล้วก็คูณจำนวนหลัง4คูณ10 40 4คูณ3ได้12เราก็จะได้แล้วเห็นไหมคะความกว้างต่อความยาวต่อความสูงเป็น35ต่อ40ต่อ12เร็วค่ะ รวดเร็วนะคะ ใครจะจดก็เร็วถ้าใครไม่จดก็นะคะดูให้เข้าใจ คงจะเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนได้แล้วนะคะดังนั้น อัตราส่วนความกว้างต่อ ไม่ทันเหรอ เขียนเองน่าจะได้นะคะถ้าเข้าใจแล้วไปเขียนเองอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวต่อความสูงเป็น35ต่อ40ต่อ12แล้วเราก็ตอบ ลองมาสรุปซินะคะในการเขียนอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ ถ้าอัตราส่วนนั้นมันทำไมกันนะคะเป็นอัตราส่วนที่นะคะมีมันตัวร่วมมันทำไมกันคะเท่ากันเราก็เขียนต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าตัวร่วมไม่เท่ากันแล้วต้องทำตัวร่วมให้ทำไมกันคะเท่ากันนะคะโดยวิธีการหาคอรนอนะ หรือถ้าเราสามารถทำส่วนหนึ่งทำตัวร่วมตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวร่วมอีกตัวหนึ่งได้โดยวิธีการคูณเราก็คูณไปเลยนะคะ ตอนนี้ในบางทีที่มีหลายๆจำนวนนะคะเราก็อาจจับเป็นคู่ๆก็ได้ มาสรุป